หน้าฮ้านมานัดกันหน้าเวทีมื้อนี้มาเอาบุญใหญ่ของผู้ลอยต้นพี่น้องโพนทองนะครับ มาด้วยความฮักความเมตตาคือฮอดอยากเห็นอยากเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับเก็บความรู้สึกดีๆหน้าฮ้านหน้าเวทีตรงนี้เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็ต้องหยุดพักปิดเทอมแล้วคันแม่นเรียนหนังสือมันก็สิว่าปิดเทอมว่าซั่นนะครับ 26 มิถุนายนอยู่สารคามบ้านโนนแสวงครับบ้านของหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็สิเตรียมความพร้อมเปิดรับสมัครพร้อมผลงานใหม่ปรับปรุงแสงสีเสียงให้ออกพรรษาลาพระเจ้าก็จังสิเปิดสายอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อนี้เป็นคอนเสิร์ตพิเศษคณะกรรมการเพื่อได้ให้โอกาสกับศิลปินแอนอรดีจากเมืองขอนแก่นได้มารวมบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยเพื่อมอบความสุขและก็เติมเต็มความสมบูรณ์แบบหน้าฮ้านหน้าเวทีพี่น้องปรบมือให้กับคณะกรรมการผู้จัดงานเป็นแน่ บุญบั้งไฟไงลูกน้องไทยคลิปไปให้เบิ่งบ้านขบวนฟ้อนงามหลายมีการประกวดบ่ครับ มีบ่บ้านไหนเลขที่หนึ่งยกมือสูงๆแน่ บ้านไหนก็พ่อ บ้านพ้นท้องหลางบ่ บ้านลินฟ้า หวยลินฟ้า มาได้หลายบ้านแค่ ครับปืนเป็นมือจูดเป็นบ่ ครับขอให้พี่น้องมีความสุขในท้ายคำนี้พักวนกันสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อยช่วงนี้ครับปล่อยพี่น้องเสียเวลาพาพี่น้องไปพบกับศิลปินที่พี่น้องหลายคนมารอถามวันนี้ครับเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนแอนอรดีครับ
ยามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่ซัมสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรผู้ใหญ่ชั้นสูงโปรดเมตตา แม่เด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เมืองซัมสูขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้สีผู้คนเมตตาจากวัฒนาเริ่มต้นมาจากสีกระโดด เราเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรี ที่ชาติตะวันจากนั้นได้ออกทีวี ยืนบนเวทีจุดประกาย ไม่มีวันนั้นขอคงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้เส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำและเป็นประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืม ไม่ลืมแฟน เสียงลำใจแค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไปพระเจ้าใหญ่จะรักพระใดแม้ถึงทรงอยู่จะลงไปอายุนั้นในโอกาสขอให้ได้ดังดังคือว่าคือทุกชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณของแม่กรุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืม เด้อ เสียงดังไม่ที่นะจ๊ะ ไม่มีวันนั้นขอคงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้เส้นทางสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำและเป็นประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน เสียงลำใจแค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไปพระเจ้าใหญ่จะรักพระใดแม้ถึงทรงอยู่จะลงไปอายุนั้นในโอกาสขอให้ได้ดังดังคือว่าช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณของแม่กรุณอย่าลืมเด้อ ขอ แม่กรุณ อย่าลืม เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณกำลังแรงใจ แอนอรดีสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ มากำลังแรงใจในมื้อนี้นะคะ ฝากผลงานเพลงสั้นๆจากผลงานเพลงหนึ่งจะเปิดเผยต่อค่ะ สาวหนองคายที่อายนัดเจอที่ริมโขงเมื่อออกพรรษา วันลอยกระทงก่อนสาวลำโพงแล้วไม่มี มาพอแท้น้อง รอให้รอรอกันปี ใส่ว่าสิหาพักดี ถ้าว่าไปมี เมียใหม่ที่ขอนแก่น ยังจำได้บ่ เคยให้ไว้รอเอาหน้าดวงจันทร์ ก่อนนำนักแสงมันไปด้วยกันทุกคำสาบานน้องยังจำเป็น มาหอดมื้อนี้จักว่าจักปีที่น้องคอยแฟนที่ทอดคอยอยู่ท้อแค่ ทุกคำว่าแฟน จนลืมบ่ลง สิให้น้องรอกี่ปี โอ้ยปู่น้ำของเจ้าขามันไปอาคา อายป่วยคง น้องกสิทา
แอลอยู่ไหนอะแอ
วันออกพรรษาเพื่อลอยกระทง
ล
ด้วยความใจยังมั่นคง ยังซื่อตรงต่อคำสัญญา ปู่ศรีสุโธ ช่วยบันดาลใจ ให้อายหักคอยให้ขาดอนลายยามใจขาดตอนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมา
ไปนั่งอยู่ใส่
น้องนั่งอยู่รอหลายปีพอสอยังรอสัญญา ลำโพงเมื่อออกพรรษา ทุกปียังมา หาอาย อยู่เด้อ หน้าเวทีก็แหบคือกัน แหบแต่เมื่อคืนแล้วมัน สิให้น้องรอกี่ปีน้องสิม วอนปู่ลำโพงเจ้าขาบังไฟนาคาพาอายโอยโคง น้องกสิทาวันออกพรรษาคือลอยกระทง ผิดหวังแต่ยังมั่นคง ยังซื่อตรงต่อคำสัญญา ปู่ศรีสุโธ ช่วยบันดาลใจให้อายทำพอให้ข้าโดนหลายยามใจขาดตอนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมา น้องนับนิ้วรอหลายปีพอสอยังรอสัญญา ฟังโอ้มือออกพรรษาทุกปียังมาถ้าอายอยู่เด้อเรื่องจริงเรื่องแค่คนสาทุกปียังมา ถ้าอายอยู่เด้อ
เสียงปรบมือต้อนรับคุณแอนอรดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรอยยิ้มทุกๆกำลังแรงใจค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องบ้าน พวงรอยตนนะคะพี่น้องโพนทองพี่น้องร้อยเอ็ดที่ไก่เคียงมาให้กำลังแรงใจในค่ำคืนนี้กับหมอลำใจเกินร้อยค่ะพิเศษแอนอรดีจ้า
ครับ รายงานอันที่จริงแล้วเนี่ยมาหาพี่น้อง101ปีนี่30กว่าคิวงานการแสดงเพราะนะครับพี่น้องมาย่างใดพี่น้องก็ให้กำลังใจโดยดีบางมือก็มีแอนอรดีนะครับบางมือบ่มีแต่เช่นมือนี้คณะเจ้าภาพเพิ่นติดต่อเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ จ้า
นะครับตึงปัจจัยให้จะได้มาหาพี่น้องในมือนี้ครับเป็นบุญบั้งไฟใหญ่ของพี่ของน้อง
ดีใจหลายๆได้มาเอาบุญนำพี่น้องค่ะ และก็ได้มาหมอบข้อมูลความสื่ออยู่เง่าจนมาสอดแจงกับหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ค่ะ
ล่ำตากฝนหลายมือแล้วพี่น้องหมอล่ำหลังหันและเสียงแหบแอนอรดีบอกว่านี่จัดคอนเสิร์ต
ค่ะ บ่ทันได้ น้ำโชคเลย เอา
อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นหลายคนไปให้กำลังใจบอก
มา เอาละ ซาวเดียว จ้าแม่จ้า
ครับวันนี้ก็ไหลมาต่อเนาะ
หลายๆคนให้กำลังใจผ่านทางไลฟ์สดเบิ่ง
ครับ
stream ไว้อยู่ทางบ้านคือกัน ที่แม่เพิ่นเข้าไปหาให้กำลังแรงใจว่าขึ้นเบิ่งอยู่เด้อว่าซั่นค่ะผู้ใดเบิ่งแน่จ้าเมื่อคืนขอมือแน่ ให้กำลังแรงใจแม่น้องด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณแรงสนับสนุนของพี่ของน้องครับเอาผมมีอย่างตอบแทนพี่น้องนอกจากเสียงเร่งเสียงลำช่วงนี้มอบงานที่ให้ครับแอนอรดี100ผลงานเพลงครับ
จ้า หลายคน
ลองคนเดียวเลย
ขอเสียงคนมามวนเนี่ยจ้า ลำพันพันน้อง และตามของผู้ลานคุย ดังมา น้อรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีมือใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วย ก็ถูกหน้า ลำดวงช่วยให้หายปวด หัวใจ คืนมา
ขอเสียงคนโสดเลยจ้า แบบไม่บอกชุดแดนเซอร์
พอพี่น้องก่อน ใจหักคอปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่แทนสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนมาจาก มองดูมาหัวใจในน้องมานั้นคนหอน ตับคือหนึ่งไม่ฟ้าพระวันไอ้ว่าหัวใจขึ้นคงแล้วมีถอยก็ลอยก็ใจหาสงไอเรียกไงจะโอ้ย เรื่องกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบเป็นลง คิดหอดแก้วให้กอดให้บรรจง บอกเห็นนวลอนงเดินดูดงคงใจ กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจแท้ความหักมาลบข่าวย้อน เสียงว่าด้านใจ ไม่บ่จำเลยบ่สัญญา ถ้าน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างบ่มีซีรี สายลมในวีน้องนี้ยังต้องรอคอย พอจะคอยเชิญทุกปัญหาว่าจะโอยยังวันเป็นอยู่หรือไปอยู่สาวเอิญทางไกลพวกหัวใจอายให้กันออกลมที่ลมดังมาบ่อยบ่อยมามาบ่อยใจบ่อยแล้วแม่ไม่มีของลำกองหัวใจ อยู่ไหนน้องน้องน้ำน้ำน้องน้ำป่าน้ำนอนเอาของเราหาแม่มาไล่ขึ้นมาในก่อนมากอดพ่อแก้วมาทอนมากอดพ่อแก้วมาทอนให้คนอ่อนสอน อายเคยรอ สายลมกดหูดังทางสายลมกดหูดังทางลมหูทางตอนไหนแล้วนะเสียงมันมานั้นยัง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 แต่พอน้องน้องมารอพี่ชายคนเก่าถ้าตัวเราอยากให้ได้มาที่มาทำเสียงเด้อ